Tung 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 Sahur ผมจะทุบหน้าคุณ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็ต้องสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map Tung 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 Sahur map นี้นะครับผมนะ เหมือนจะต้องเป็นการพัฒนาร่างอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะฟาดไอ้นี่ก่อนเลยมา Tung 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 Sahur ซาฮูซาฮูซาฮู คลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมาก จบคลิปเลยดีไหมรอเล่น <laughs> Tung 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 Sahur ซาฮูผมจะเอาตาลาเร็วตาลาล่า ผมไม่เอาตุงตุงอ่ะเนี่ยอีกนิดเดียวเองเฮ้ยอีกครั้งเดียวตาลาเร็ว นี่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 
Trallallero trallallà.
โอ้ยมีเสียงด้วย <laughs> ตาลาเร็วตาลาล่า ตาลาเร็วตาลาล่านี่สุ่มเลยคลิกก็เปิด ด้วยเอาจริงถ้าสัตว์เลี้ยงมันเป็นแบบเนี่ยเป็นพวกตัวมีมพวกนี้ด้วยนี่แบบเท่นะ เฮ้ยน่าพัฒนาต่อปะเดี๋ยวผมพัฒนาเองรอดิ ผมว่าเพื่อความว่องไวปะ ลองมาดูที่ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรเฮ้ยบอมปาริโลคอกโคดาโลชัวร์เลยอะ ไม่รู้แต่รอแป๊บหนึ่งเฮ้ยตีไก่ตัวนี้ดิโอ้โอ้ โอ้ เออเออโอ้ยเจ็บเจ็บเออเออโอ้ตาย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  เฮ้ย MCA โอ้ย จุ๊บโอ้ย จุ๊บแปะ โอ้ยมันโอ้ยแล้วมันหิว โอ้โห จะบ้านี่ตีส้มเลย ประหยัดเวลาคนดูก็ขอตีเสร็จแล้วกลับมารอแป๊บนึงโอเคมา เอ้แต่ก็น่าจะไม่ได้ถึงตัวต่อไปอยู่ดีอ่ะ เฮ้ย
Bombardiro crocodilo.
บอมบลิโลคอกโคดิโลนี่ชื่อแบบเท่นะทำเล่นไปไม่ขอล้างแค้นดิ มา ให้ถือว่า คนนั้นเอาไปแล้วกันนี่ เราขอมาซัดกันตัวนี้เลยมาบอมบลิโลคอกโลลิโล เลโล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  จริงๆแล้วผมคือคาเคียวอิงอะนี่ เฮ้ยฟรีอะไรฟรี เฮ้ยเติม50 Robux ไม่เติม <laughs> ไม่มีตังค์ถ้ามีตังค์ donate ได้แล้วทุกคน ขายของ <laughs> เออ วะ แอะ <laughs> เฮ้ยตัวต่อไปตัวอะไรอ่ะ
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
เฮ้ย ชิมแปนซีนีบานานินีว้าวว้าวว้า <laughs> โอเค ก็คือผมเป็นลิงกล้วยนะครับผม ชิมแปนนีนีบานานานาอะไรนะ <laughs> คือเอาจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ตามมีมนี้เท่าไหร่อะผมรู้จักอยู่ไม่กี่ตัวเองอะไอตาลาเรลตาลาล่าอันนั้นรู้จักกับอีกตัวก็ ตุงตุงตุงซาฮูล่ะกับไอ คอกบอมบาริโลคอกโลลิโลอะไรสักอย่าง มันมีตีอัตโนมัติอยู่นี่หว่าผมก็คลิกตั้งนานโอ้โหจะบ้า <laughs> ผมว่านะปลดล็อกอีกสักตัวเราจบคลิปกันดีไหม <laughs> จึ๊บจึ๊บ ใช่ผมว่าเป็นความคิดที่ดีเลยอ่ะ อีกสักตัวแล้วก็ปิดคลิปไง <laughs> ก็คือ map มีแค่นี้หรอกนะใครสนใจเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ตรงด้านล่างเลยนะผมนะแล้วก็ต้องจบไปหล่มหยอก <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบขออีกสักนิดนึงก่อน อีกสักตัวตัวต่อไปตัวอะไรอ่ะช้างเหรอ ไอ elephant ชื่ออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้เอาเป็นว่าร่างต่อไปแล้วเรามาเจอกันนะทุกคนแต่กลับมา
Brr brr patapim.
บลืมบลืมบลืมปัตตปรีดอะอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้ผมกำลังแบบเมื่อมองมาทางอื่นแล้วเนี่ยอยู่ก็ตีเสร็จเฉยเลยโอเคมาไม่รู้แต่เมื่อกี้ผมได้ยินชื่อแบบบลืมบลืมบลืมบลีบละอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอาไม่ใช่ช้างเหรอ แต่ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วปลดล็อกให้ถึงตัวสุดท้ายเลยดีมะ ผมว่าดี อ๋อตัวสุดท้ายคือช้าง อ๋อ โอ้ยนี่ไงหน้าตาช้างทุกคนเห็นแล้วนะโอเคปาปิดคลิปก็ต้องจบไปตรงนั้นหยอก นี่ก็จะปิดคลิปลูกเดียวเลยให้ตายเถอะ finish line <laughs> จึ๊บยังอีกยัง <laughs> เฮ้ยมา
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
<laughs> ชื่ออะไรนะมาดินดินดินดุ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 นดินดินอะไรนะ โอ้ มาดินดินดุนดุนดุนดินดิน ชอบชื่อช่วยด้วย มาดิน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 ดุนดุน ไม่มีชื่อให้อ่านอีกรอบไหมอ่ะ
Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Udin din din udin din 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 dun, ma din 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 dun.
มาดินดินดินดุนมาดินดินดินดุน ใครเป็นคนคิดชื่อมีมตัวนี้ครับเนี่ยสุดยอด เอาไปเลย100 คะแนนเต็ม มาดินดินดินดุน มาผมกำลังจะไป elephant แคกนัท ชื่ออะไรอ่ะ
Liri li la ri la.
ลีลาลีลาลีลา ลีลาลีลาลีลาเลโลเลโล เลโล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 เลอันนี้แทนได้ไหมอ่ะผมไม่ค้าคิวอิง โจโจ้อ่ะทุกคนโจโจ้อาจึบอาจึบ เหมือนจะสามารถไปอีกเมืองหนึ่งได้แล้วในเลเวลที่8สินะเฮ้ยขอตบกับไอ้นี่สักทีดิ มา เฮ้ยตำรวจก็จะ ป้าด หนูผีกันแรงโพด <laughs> เฮ้ยทำไมพี่แกตีแรงขนาดนั้นนะโอ้โห ฮึบ ฮึบ เออนั่นแหละสม <laughs> สมที่เป็นผมจริงๆ โคตรเกลือเลย ชึบ ตีตีตี เลือกมาไปเมืองต่อไปหรือจะจบคลิป ผมเลือกที่จะจบคลิปไง <laughs> เพราะงั้นก็ เอ๊ะมันสามารถเปลี่ยนเป็นร่างเก่าๆได้ไหมอะ อยากปิดคลิปด้วยตาลาเร็วตาลาละ
Trallallero trallallà.
โอ้ยปิดได้เอ้ยเปลี่ยนได้โอเคเพราะงั้นก็หามุมสวยๆปิดคลิปกันดีกว่า อาชืบโอเคฮะก็ต้องจบ โอ้โห มาดิ้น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 ดุนดุนดุน โอเคฮะก็ต้องจบไปแล้วสำหรับเกม Roblox กับ map ตาลาเร็วตาลาล่าพัฒนาร่างนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้าดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะครับไอ้มาดินดินดินดุนมันยังอยู่ในหัวผมอยู่เลยทุกคน <laughs> โอเคฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามถ้าชอบจริงก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะฮะใกล้ถึง 1,000 sub แล้วเย้ตาลาเร็วตาลาล่า <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะงั้นก็จบกันไปด้วยมาดิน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 ดุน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 มาดุนดุนดิน <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว วู้ฮู้